ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังอัมหากังกิปะเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา มณิโชติราโส ยะถา เววัชชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมังภวะตุอันตรายโย สุขีทีขายุโกภเวอภิวัง เลสเนจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ ยุวันโน สุขัง ภาลันติจัตตารโอพระมหาพรหมวิหารธรรมาวัฏันเต พระมหาเมตตาพระมหากรุณาพระมหามุทิตาพระมหาทัสสุเปกขาติ จัตตารโอพระมหาเจโตวิมุตติธรรมาวัฏันเต พระมหาเมตตาเจโตวิมุตติธรรมพระมหากรุณาเจโตวิมุตติธรรมพระมหาทัสสุเปกขา เจโตวิมุตติธรติจัตตารโอพระมหา เจโตวิมุตติมาคสัจธรรมาวัฏันเต พระมหาเมตตาเจโตวิมุตติมาคสัจธรรมพระมหากรุณา เจโตวิมุตติมาคสัจธรรมพระมหา มุทิตาเจโตวิมุตติมาคสัจธรรมพระมหาทัสสุเปกขา เจโตวิมุตติมาคสัจธรติจัตตารโอพระมหาเจโตวิมุตติภลสัจธรรมาวาทันเต พระมหาเมตตาเจโตวิมุตติภลสัจธรรมพระมหากรุณา เจโตวิมุตติภลสัจธรรมพระมหามุทิตาเจโตวิมุตติภลสัจธรรมพระมหาทัสสุเปกขาเจโตวิมุตติภลสัจธรติอาคโตเวปัสสนานัง
สัพพังธัม
มังวิชานตังอาเคพุทเทปัสสนานังทักขินายเย
อนุตตเร
อาเคธัมเมปัสสนานังวิราโคปัสสเมสุเข เคสังเคปัสสนานังปุ ญาเขเตอนุต
ตะเล
อาคาสมิงทานังทัตตังอาคังปุญญังปวัตติ
อาคัง
อายุจวันโนจยโสกิติสุขังพลังอาคาสทาตัง
เมธา
เวอาคธรรมสมาหิโตเขมโพโตมนุโสวังอาคาปัน
โต
ปโมทติติ
แผ่เมตตาพร้อมกันครับ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อภยาปัชชาหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆาหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเทอญ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
สำหรับยอดปัจจัยที่คณะอสมรพสตบ้านยางโบอี นะบำรุงค่าน้ำค่าไฟจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ บาท มาเปิ้นปรำรวยเซซับนะ